ทุกคนลงสีแล้ว ลงสีแล้วจ้าเอ ออกมาแล้วจ้า <laughs> เย้เคเป็นความคลั่งรักแบบมีไอ คุณเคยสงสัยไหมว่าเราสามารถออกแบบเสื้อล้อเลียนตัวเอง ได้ไหม ไป intro แบบบอสกิติอีกแล้ว
D C more verses, make a wish for a purpose. Like this a rabbit till I emerge perfect.
เปิดคลิป เปิดคลิปกับตำรวจ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Storybomb นะครับผม เรื่องในวันเนี้ยคือถ้าเกิดใครได้เผลอเข้ามากดดูนะ อยากให้ทุกคนฟังให้จบมาก เพราะว่ามันเป็นความอินส่วนตัวล้วนๆเลยที่คนคนนึงอยากจะทำเสื้อนึกออกปะ ใครเคยเป็นปะแบบว่าอยากจะทำเสื้อขึ้นมาสักตัวหนึ่งเว้ยแต่แบบว่าไม่รู้จะออกแบบยังไง ไม่รู้จะทำทรงไหนลายไหนอะไรเงี้ยเราก็เป็นหนึ่งคนเว้ยที่แบบคิดไม่ออกอยากทำมากแต่คิดไม่ออกจนวันหนึ่งเว้ยเลื่อนๆไปใน ไอ จี แล้วเจอ ไอ จี ของคนนี้ แล้วเราก็ดูลายเสื้อ เฮ้ย มันแปลกดีว่ะ มันเหมือนเสื้อวง เหมือนเสื้อล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ย เราเคยดูพวกวงแบ็คพิงอะไรเงี้ยนึกออกปะแล้วมันมีเสื้อวงหรือเสื้อไอดอลอะไรที่ดาราเขาใส่กันอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ลายแบบนี้มันเจ๋งว่ะ เราเลยไป search หาข้อมูลไว้ว่าเสื้อสไตล์เนี่ยแม่งคือเสื้ออะไร ปรากฏว่าผมไป search เจอว่ามันคือเสื้อแบบ bootleg นี่ความรู้เลยนะ มาลองฟังกัน เสื้อ bootleg อ่ะแปลตรงตัวเลยมันคือเหมือนเสื้อเถื่อน ถ้าในต่างประเทศอ่ะเวลาเราชื่นชอบวงไหนวงหนึ่งใช่ป่ะ แฟนคลับก็จะทำเสื้อนี้มา แต่ว่ามันไม่ได้เสื้อที่ถูกลิขสิทธิ์หรอก แต่ว่ามันมันจะออกแบบตามจินตนาการของคนออกแบบ เรารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่มัน unique มาก มันแบบมันดู special อ่ะ มันดูแบบ limited อ่ะ ช่วงเนี้ยอินอิน <laughs> ช่วงนี้แบบคลั่งรัก เออ ก็เลยแบบว่าพี่ช่วยออกแบบคอนเซปต์คลั่งรักกับเสื้อตัวนี้หน่อย เพราะว่าเราอยากจะทำใส่เองด้วย แล้วก็เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวลองให้แฟนคลับลองดูก่อน แล้วลองพิจารณาว่าเฮ้ยเสื้อตัวนี้แม่งโดนหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะทำขายด้วย <laughs> ตอนนี้นัดนัดเขาไปแล้ว เดี๋ยวไปเจอเขากัน ลองดูมุมฮัลโหล test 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 โอเค
อันนี้ไม่ใช้ใช่ไหม footage ยังไม่ใช้ใช่ไหม
ยังยังยังอันนี้ลอง test ดูก่อน
เป็นอเมริกันทาวเวอร์ครับ
<laughs> อันนี้คือคุณซันนี่นะ เป็นคนที่ออกแบบชุดให้เรานะฮะ คืออยากถามซันนี่ก่อนเลยว่าแบบทำไมอยู่ๆเรามาชอบแล้วก็ออกแบบเสื้อสไตล์เนี่ย เพราะว่าปกติผมเห็นในโซเชียลไม่เคยมีใครแบบรับออกแบบน้อยมาก
จริงๆเท้าความไปตั้งแต่ตัวแรกเนี่ยทำเสื้อเซอร์ไพรส์วันเกิดแฟน
อืมอืมอืม
เออแต่เป็นเราใส่นะแต่เราเดินไปเป็นเสื้อหน้าเขาอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นเราก็แบบเหมือนหาของขวัญที่มันแปลกใหม่อะไรเงี้ย
แล้วแฟนชอบไหม
feedback แฟนคือชอบมากตกใจอะไรเงี้ยแต่ก็แอบแอบเขินนิดนึง อายคนอื่น
เฮ
ลูกคอ้กี้อะไรเงี้ย
ยดูดิ ทุกคนเนี่ยเห็นว่าใครรักหมาเนี่ยทำเสื้อวันเกิดให้หมาแต่คนใส่ได้นะ
ก็มีงานนี้ที่ทำแล้วภูมิใจก็เป็นงานของอะตอมนะครับเขาปล่อยปล่อยซิงเกิลใหม่ชื่ออย่าหาทำ
เฮ้ยจริงป่ะ เฮ้ยโคตรโคตรเจ๋งแล้ว
เราก็ ก็ไปดึง element มาจาก เอ็ม วี เขาอะไรเงี้ยคู่แฟน
โอ้โห
เป็นเป็นผู้หญิงทำให้ผู้ชาย
เหมือนเป็นพวกดารานักร้องเกาหลีเลยดูดิคนเนี้ยเออผลงานแจ้งเกิดมีป่ะ
เออ เออ น่าจะเป็นอันนี้ครับพี่พลอยหอวัง
โอ้ทำให้พอด้วยนะ
คือทำ แต่เขาไม่ได้ติดต่อทำไปส่งให้เขาเออ
อ๋อเราเราชื่นชอบเขา
เออใช่เขาทำรายการแกะกล่องอะไรเงี้ยเราเห็นเอออยากส่งให้เขาลองใส่ดูอะไรเงี้ย
แล้วเขาก็โปรโมทให้เราด้วยป่ะ
แล้วเขาก็ถือถือโชว์ในคลิปอะไรเงี้ย
เป็นเสื้อลายดิฉันเอง ชอบ
เรามาถูกทางแล้วทุกคนเรามาถูกทางเลยผมผมขอดูอันนี้หน่อยดิใครคุ้นๆ
ไป
<laughs> เดี๋ยวผมแปะภาพ reference งานของแบ็คพิงค์นี่แล้วดูอันนี้
ไม่ต้องแปะผมผมเปิดโชว์เลย
ไหน <laughs> โอ้โห
เว็บอยู่นี่
reference นี่เรียกว่าใกล้เคียงมากยังไงคือเขาเป็นคนชมรมคนรักไก่อะไรเงี้ยเหรอแล้วเขาขอมา
บ้านเขาเลี้ยงไก่
<laughs> มีเสื้อให้ไก่ด้วยนะโอ้โหเป็นไงล่ะ ธีมคลั่งรักของเรานะฮะดาบแรกเป็นยังไง
ครับแรกเลย
นี่ทุกคนเฮ้ย <laughs> เฮ้ยผมผมแค่เห็นหน้าตัวเองผมก็มีความสุขแล้วหน้ามันยิ้มแย้มอ่ะเฮ้ยคุณซันนี่ช่วยเล่าเล่า concept แต่ละอันหน่อยดิว่าแบบว่า detail แต่ละอย่างมันยังไงบ้าง
อืม ที่บอมมา brief อะเนาะอยากได้เสื้อแนวคนคลั่งรักอะไรเงี้ยตอนแรกผมก็นึกไม่ออกว่า
ครับผม
แปลไม่ถูกว่าคนคลั่งรักแปลว่าอะไรวะ
คือมันมองได้สองแง่ไปบางคนอาจจะพูดแบบแซวกันเอ้ยมึงคลั่งรักว่ะเนี่ยมึงรักคนนี้แบบรักหัวปักหัวปั๊มมึงไม่ไม่ลืมหูลืมตาเนี่ยมึงคลั่งรักแต่บางคนมองว่าเฮ้ยคลั่งรักมันดูเป็นคำชมอ่ะเพราะผมรู้สึกว่าการที่เราคลั่งรักใครสักคนแม่งมีความสุขเคยว่าเคยคลั่งรักปะแบบว่าช่วงที่แบบแชทจีบกัน
อืม อืม
FaceTime คุยกันครั้งแรกอะ
ก่อนเด็กๆอะไรเงี้ยมีปะ
นั่นแหละนั่นแหละอาการคลั่งรัก
อ๋อแต่
<laughs> มันเป็นอย่างนั้นเลย
พอตีกรอบมาว่าเป็นคนคลั่งรักอะไรเงี้ยมันก็จะหนีไม่พ้นสีชมพูอะไรอย่างงี้นะสีแดงตัวฟอนต์เนี่ยที่บอมมาให้มาสองคำก็คือคนคลั่งรักแล้วก็
อ่า
Crazy Love Man
อ่าอ่า อ่า
Crazy Love Man เนี่ยพอฟังปุ๊บนึกถึงแบบยอดมนุษย์อะไรสักอย่าง อุลตร้าแมนก็ก็ลงท้ายด้วยแมนไอรอนแมน
เออเออเออ
ไม่ใช้แต่ผมไม่ใช้เฮนไตคาเมน
เออ
<laughs> เป็นยอดมนุษย์
ซึ่ง จริงๆอ่ะผมไม่เคยดูเรื่องนี้มาก่อนเว้ยแต่ว่ามันเป็นเหมือนตัวที่มันใส่กางเกงในตรงหน้ามันดูเหมือนโรคจิตที่คลั่งรักแล้วผมไปอ่านมาการที่มันใส่เนี่ยทำให้พลังมันเยอะขึ้นเว้ยในการต่อสู้ <laughs> โคตรเกลียดจุดเด่นที่ผมอยากจะให้ดูอีกอันหนึ่งคือตรงข้างล่างเว้ยมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นมีความหมายทุกคนมันมีกิมมิคเสื้อตัวนี้ผมบอกเลยว่า
เออ เออเออ เออ ก็เลย
limited ไปถามเพื่อนที่แม่งเป็นอาจารย์สอนญี่ปุ่นอ่ะ
ยาวด้วยนะปัญหาอ่านอ่านยากเชียว
เออ เรนไอไทชิสึนะ ฮิโตะความหมายแม่งเหมือนกับว่าคนที่แม่งขาดความรักไม่ได้เหมือนแบบชีวิตแม่งเหมือนขาดสีสันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปรับนู่นปรับนี่เปลี่ยนรูปนิดเปลี่ยนรูปหน่อยก็กลายมาเป็น final ตัวนี้ แล้วดูด้านหน้าหน้าหน่อยผมอยากจะพูดถึงซีนนี่ตัวฝั่งซ้ายเนี่ยตอนแรกผมมีให้คุณซันนี่เลือกสองตัวเว้ยก็คือเป็นตัวที่ดูคลั่งรักอะตัวมันจะเงยหน้าหน่อย
สังเกต ตัวหน้าไหน
<laughs> กับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่หันหันหันขวาไปไปมามาเอาตัวหันขวาแล้วกันเพราะตัวหันขวามัน compose มันได้อะอีกด้านหนึ่งก็ใส่เป็นตัวที่ โชว์ mini heart เออสื่อถึงความรักมีรูปหัวจงหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
mini heart เออ ไอเดียคือให้หัวใจพุ่งออกมาจากนิ้วแล้วแตกเป็นพลุ
เท่เป็นไงล่ะ detail ของเสื้อตัวนี้อาจจะ unique ไปหน่อยสำหรับบางคนแต่ว่าไม่เกลือแน่นอน limited ตัวนี้แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวขายของแบบ ขายเออเดี๋ยว
อยากเมานิดนึง
ว่า
ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งผมแปลกใจมากบอกว่าหน้าบาน
จะ
ขอบีบหน้าแคบลงหน่อย ถ้าใครไปดูดูได้ว่านี่หน้าพี่บอมของจริงหรือเปล่า
โดนโดนโดนเผาโดนเผา
ขอมาแต่ก็ทำไม่ได้ขอมาจัดไปฮะ
เฮ้ยคนนี้แบบคนนี้เป็นโคตรใจดีใส่เขินๆตรงหน้าหน่อยใส่ให้
เอาที่ถูกใจ
เออนั่นแหละใครที่สนใจสั่งเสื้อให้แฟนให้หมาให้แมวหรือให้ไก่ติดต่อนี่เลยอ่ะไปเดี๋ยวไปร้านสกรีนกัน แชวบมาโผล่ร้านสกรีนแล้วครับอันนี้คือ <laughs> ตัวอย่างที่คุณซันนี่ลองปริ้นออกมาเพื่อเป็นแบบนะว่าเวลาวางมันจะได้เห็น เออนี่ <laughs> เดี๋ยววิธีการปริ้นตัดแปะ เออเดี๋ยวผมจะบอกเรื่องเสื้อก่อนทุกคนคือเสื้อที่เราทำอ่ะมันจะเป็นทรงแบบทรง oversize ไปเดี๋ยวให้ดูทรงมันจะหน้าตาประมาณอย่างนี้นี่ทรงจริงๆมันจะประมาณอย่างนี้เลยอันนี้ตัวอย่างต้องเล่าก่อนว่าผมมาได้ reference มาจาก Uniqlo เว้ยแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เสื้อ Uniqlo ทำนึกออกว่าคือต้นทุนมันแพงมากทำไม่ได้มันราคามันจะสูงมากอยากเล่าให้ฟังมากว่าตอนที่เราไปหาเสื้อคืออันเนี้ยตั้งใจไปหาเลยนะว่าแบบเฮ้ยเราอยากได้เนื้อผ้าประมาณนี้ลายประมาณนี้แล้วแบบไปหาหลายโรงงานมากเว้ยเออจนจนเจอเนื้อผ้าที่ถูกใจนะฮะ นี่ก็เป็นประมาณนี้ อันนี้คือมันเป็นป้ายตัวอย่างแต่จริงๆตรงเนี้ยของจริงที่ทุกคนจะได้นะมันจะเป็นป้าย Storybomb ตรงนี้ทำเป็นเสื้อของตัวเองเลยจริงจังแค่ไหนจริงจังแค่ไหนอันนี้คือพี่บอมนะฮะชื่อเดียวกับเจ้าของช่องเลยเป็นร้านสกรีนที่เราไว้ใจให้มาทำเสื้อ limited อันนี้นะฮะขั้นตอนแรกนี่มันคือต้องทำอะไรก่อนนะพี่
ครับ อันนี้คือการ pre-treatment น้ำยาครับ โดยปกติแล้วน้ำยาการพิมพ์ DTG เนี่ยต้องใช้น้ำยา pre-treatment เพื่อให้สีบนเครื่อง DTG ของเราเกาะกับตัวผ้านะครับ
อ่าเออเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าไอ้ DTG มันคือการสกรีนแบบอะไรพี่มันดีมันดีกว่าทั่วไปยังไง
เออ DTG นี่มันเป็น direct to garment นะครับ จุดเด่นมันก็คือมันจะไม่ต้องขึ้นบล็อกเลยคือเสื้อ Storybomb อ่ะ
ครับ
ก็คือถ้าไปเปิดบล็อกเงี้ยเราก็จะแบบได้สีไม่เหมือนอย่างนั้นอ่ะ การถอดบล็อกยังไงก็สู้ DTG ไม่ได้
อ๋อเป็นไงทุกคนเป็นไงความ limited ของเสื้อเราดูเดี๋ยวดู ผมนึกถึงพวกน้ำยาฉีดพ่นโควิดอะไรอย่างเงี้ยเลย <laughs> แบบทรงคล้ายๆกันเลย อ๋อ
อันนี้นะครับแล้วเราก็ต้องมาผ่านการอบแห้งด้วยเตา heat press นะครับ เพื่อให้น้ำยามันซึมเข้าเสื้อ อันนี้นะครับ อบเพื่อให้น้ำยามันซึมเข้าไปในผ้า
โอ้
ไม่ต้องกลัวนะครับ แฟนคลับของคุณ Storybomb ทุกท่านเพราะว่าน้ำยาเราเนี่ยปลอดสาร
นี่
ไม่ระคายเคืองผิวแน่นอน
นี
ผ่าน่การ test จากต่างประเทศมาแล้ว
แล้วเสื้อที่ใช้ก็ควรจะเป็นเสื้อ cotton ร้อยเท่านั้นใช่ไหมพี่ถึงจะเหมาะ
ใช่ครับ มันจะมันจะพิมพ์ได้สวยที่สุด
อื
ในวงการ DTG
มไอ้นี้เวลานี่คืออะไรมันจะจับแบบ เวลานับถอยหลังอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับมาถอยหลังเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะ auto ขึ้นมาเลย
อืม
เนี่ยมันก็จะเป็นไฮดรอลิกขึ้นมา
โอ้ เย้
เนี่ย
อารมณ์เหมือนเตารีดอะทุกคน
ใช่ อันนี้เดี๋ยวผมจะ heat press อีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันแห้งสนิท
กว่าจะออกมาเป็นหนึ่งตัวนะฮะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะใครจะมาแบบเอ้ยแจกฟรีหรือเปล่าโอ้โหทุกคนดูกระบวนการที่ผมทำมาก่อนทั้งวิธีคิดการออกแบบเนี่ยกว่าเขาจะได้หนึ่งตัวเนี่ยโอ้โห อุดหนุนเถอะผมขอร้อง <laughs> นี่อบมาเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปไปไหนต่อฮะ
ก็มาที่เครื่องนี้ใช่ไหมครับ
โอ้โหเป็นไงทุกคนกระบวนการ ยิ่งใหญ่มากกว่าจะได้ออกมาตัวหนึ่ง
เดี๋ยวก็ต้องมาตั้งเสื้อให้ตรงเพจนะครับ
โอ้โหนี่ถ้าสมมติว่าผมสั่งพันตัวนี่พี่ทำกี่เดือนเนี่ยพี่ <laughs> ก่อนจะมาเซตแต่ละตัวโอ้โหแบบปานีตมากดูพี่เห็นไหมทุกคนความใส่ใจแต่ละตัวเนี่ย
ใส่กรอบอย่างนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อเพื่อให้มันแบบรวบตึงนะเวลาพิมพ์มันจะไอ้นี่
ใช่ เพื่อให้มันพิมพ์สวยที่สุด งานเราจะอยู่ในนี้ครับ แฟลชไดรฟ์
ครับผมนี่นี่นี่ดูไฟดูไฟดูไฟ
นี่ Storybomb
อ่า ปึ๊บมาเลยพี่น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 ี่เสื้อเราอยู่นี่เสื้อเราอยู่นี่ทุกคนโอ้ย
อันนี้นะครับ เครื่องมันจะตรวจจับว่าถาดมันจะสูงเกินไปหรือต่ำเกินไป
ไอ้สีส้มๆนี่คือมันเตือนหรือว่าอะไรครับ
เตือนครับ เตือนว่าถาดอยู่สูงเกินไปแล้วหัวพิมพ์มันจะชน
อ๋อ
นี่คือข้อดีของเครื่องแบรนด์ญี่ปุ่น
โอ้ไม่ได้ขายเสื้อนะเหมือนขายเครื่องไปในตัวด้วยนะโอ้
<laughs> แสดงให้เห็นว่าคุณ Storybomb ใส่ใจลูกค้าครับ
นี่เป็นไงเฮ้ยผมไม่ได้รู้จักกับเจ้าของมาก่อนนะขายเต็มที่มากผมสามารถเห็นตอนที่มันแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าได้ป่ะพี่
มันจะมีช่องตรงนี้กล้องมันสามารถถ่ายเข้าไปได้
มันจะมีโบ๊ะบ้านะผมอยากเห็นมากเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคน ทุกคนทุกคนเห็นมาเห็นมาเห็นมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเว้ยออกมาแล้วไอ้คนคลั่งรักมันออกมาแล้วมันออกหัวมันออกมาแล้ว หัวมันออกมาเฮ้ยรอดูขาออกเลยเดี๋ยวทุกคนรอดูขาออกเลยตุ้มแรกเลยไม่ไม่ได้เป็นสีครบถ้วนอ๋อเป็นเป็นพื้นขาวก่อนนะฮะทุกคนไอ้คลั่งรักมันออกมาแล้วดูหน้ามัน
เวอร์ชันเล่นสงกรานต์ทาแป้ง
<laughs>
นี่เรารอ drying time สัก สิบห้า วิ เพื่อที่จะกลับเข้าไปพิมพ์ ซี เอ็ม วาย เค
อ๋อ ซี วาย เค ก็คือเป็นการลงสีนั่นเองนะฮะ
ใช่
เฮ้ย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 เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วทุกคนลงสีแล้ว ลงสีแล้ว โอ้โหเฮ้ยของจริงโคตรสด สดมาก คือสดกว่าไปแบบไปพวกบล็อกสกรีนเยอะเลยอ่ะ
ก็คือรายละเอียดเขาจะเก็บเก็บได้หมดจากไฟล์ภาพเลย
อืมเพราะฉะนั้นรู้อย่างนี้แล้วตอนท้ายคลิปถ้าผมบอกราคาห้ามต่อ ขอร้องทีตั้งใจมากนะฮะ อย่าต่อนะตอนพี่เห็นลายเสื้อนี้ครั้งแรกพี่รู้สึกไง
แบบมันเป็นแบบ <laughs> นึกถึงนึกถึงวงแบ็คพิงค์เลยครับ อ่าสีสีเสื้อโทนเสื้ออะไรเงี้ย
เออเออเออพี่
แบบเสื้อแบ็คพิงค์เขากำลังดัง
เดี๋ยวพอเสื้อตัวนี้ออกมาดังกว่าแบ็คพิงอีกพี่เชื่อผม
ครับ
<laughs> พี่ไม่ค้านเลย <laughs> อวยกันเต็มที่นะฮะ จ้าเอออกมาแล้วจ้า นี่ นี่นี่ผมให้คุณซันนี่ใส่ไปทำหน้าเขินหน้าเขินนี่มีหัวใจมีหัวใจตอนแรกกะบอกให้คุณซันนี่ใส่เมฆเป็นหัวใจลำบากไปเอาแค่นี้พอโอ้โห โอ้โห นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เฮ้ยผมขอถ่าย insert ก่อน insert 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 ก่อนแป๊บนึง
นี่ครับริ้วรอยเสื้อผ้าที่มันยับยับอะไรเงี้ยมันเก็บได้หมดเลย
เออมันเก็บหมดเลยว่ะเนี่ยดูดิ เนี่ย เก็บหมดเลยเนี่ยรอยตีนกาเนี่ยเก็บหมดเลย
ในตรงนี้รอยตรงคอรอยตรงอะไรเก็บหมดเลยครับ
เหนียงเหนืองเก็บให้หมดครับดีมากเลยจริงๆมีภาษาญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะฮะนี่ Crazy Love Man
ขั้นตอนสุดท้ายเราเอาไป heat press อีกรอบ heat press
His Page คืออะไรครับพี่
ก็คือการทำให้สีมันสุกด้วยวิธีการใช้เตารีดไฮดรอลิก
โอ้โห
ครับ
ใครเคยเป็นป่ะเวลาดูพวกเครื่องจักรทำงานแล้วแบบมันตื่นเต้นว่ะ เฮ้ยมาแล้ว
กดขึ้นมาอย่างนี้ครับอ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
เปิด
ควันพวยพุ่ง
เย้เคเป็นความคลั่งรักแบบมีไอ <laughs> อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จครับอบอุ่นแน่นอนครับเป็นรักแบบอบอุ่น
อู้ โห
นี่ครับได้เสื้อแล้ว
ก็เท่อะดูดิ ก็เท่อะถ่ายรูปคู่หน่อย โอ้โหเท่มาก นี่มาแล้วทุกคนเป็นไงลายเสื้อดีเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆคนเหอะนี่เรียกคนออกแบบกับคนทำสกรีนมามาช่วยกันเหอะนี่ดูลายเสื้อจะเป็นอย่างนี้นะฮะมาไหนๆก็ไหนๆพี่ฝากช่องทางหน่อยพี่ร้านสกรีน
Validian Printing and Product นะครับติดต่อได้ทาง Facebook Fanpage ได้เลยครับแล้วก็มี ไลน์ แอดหรือว่าโทรเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง หก หนึ่ง สี่ ห้า ห้า ติดต่อคุณบอมได้เลยครับ
นี่หลังจากใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบเสื้อตัวนี้นะฮะทุกคนได้เห็นกระบวนการหมดแล้วทั้งการที่ผมไปเลือกผ้าคุยกับซันนี่เรื่องการออกแบบหรือว่าจะเห็นขั้นตอนการพิมพ์ทุกคนรู้แล้วว่าเออเราใส่ใจเลือกของที่ดีสุดมามาให้ทุกคนอยู่แล้วแล้วก็ใครที่อยากได้ตัวนี้นะครับผมเปิด Pre-order จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาหกสี่นี้เท่านั้นย้ำนะเท่านั้นใครที่มาเห็นคลิปนี้ตอนเดือนพฤษภากรกฎาคมคุณอดแล้วนะเสื้อนี้คือ limited เลยเหมาะสำหรับคนที่กำลังคลั่งรักหรือต่อให้ไม่ได้คลั่งรักอยู่ก็เอาไปเถอะคือสีหน้าผมมีความสุขขนาดนี้เวลาคุณแบบ move on ไม่ได้จะได้รู้สึกว่าเออเฮ้ยอย่างน้อยยังมีไอ้นี่ที่แม่งชีวิตมึงร่าเริงมากๆเออผมก็ใส่เอาไว้เตือนใจตัวเองด้วยว่าเผื่อวันนึงไม่ได้คลั่งรักแล้วแต่แบบ เฮ้ยอย่างน้อยครั้งนึงกูยังเคยคลั่งรักใครสักคนแล้วก็แบบเออชีวิตมันจะได้มีความสุขมีสีสันก็มาสั่งกันได้เดี๋ยวรายละเอียดผมจะทิ้งไว้ที่ลิงก์ด้านล่างช่องทางที่จะทักผมได้แล้วตอบได้รวดเร็วที่สุดก็น่าจะเป็นช่องทางทาง ไอ จี นะฮะหรือเข้าไปดูในรายละเอียดแฟนเพจได้เดี๋ยวผมจะทิ้งนี้ไว้เป็นโพสต์นี้เลยนะที่ผมจะโพสต์ขายจำไว้ สามสิบเอ็ด มีนา หกสี่ นี้ปิด Pre-order ส่วนใครที่สั่งแล้วก็รอนิดนึงมันจะมีขั้นตอนการผลิตนิดนึงอาจจะได้ประมาณช่วงช่วงเดือนเมษานะฮะก็อดใจรอนิดนึงก็วันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอย่าลืมสั่งกันครับ